ซื้อปิ้งเอ็นซอยแน่ ฮะ มาซื้อขนมซอย
นะสิกินให้ทางผู้ชมมาคืนน้ำลายนำ
เอาจะมาแต่ไสนี่
หึ
จะมาแต่ไสนี่
เขียนงัวแล้วมาปอด
สบายดีท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับน้องรัตน์สายกินอีกเช่นเคยมาในบรรยากาศยามแลงมาซื้อปิ้งเอ็นซอยไหมขาย
วางแห้งแน่
มันเหนื่อยอ่ะ
หืม ออกโคยมันก็สิละงิน สวัสดีท่านผู้ชม ผมแซงมานานเนาะ วันนี้มายังนี่
ก็มาเบิ่งผู้บ่าว พูดผู้บ่าวไปได้บ่
ผู้สาวท่านผู้ชมเฮาก็บ่ได้มาลินดนแล้วเนาะ
มาขายปิ้งเอ็นนี่
เพิ่นมาขายเพิ่นนี่ มึงซะจักใหม่หนึง
หมายถึงข้อยขายอั่นไม้สองพันคนกันเองหา
ค้างไหมค้างไหม
คนกันเองห้าพัน
จักสูตรหนึ่งจักใหม่
จ้ารุ่นนังเก่งใหม่นี่
สิบบ่
อืม ผู้บ่าวขายผู้บ่าว
สองสี่หกเจ็ด
ซื้อ ผู้บ่าวหลาย
ยาวมาถ่ายเองเนี่ย
เออกะถือให้แหน่แหม
บ่บ่
เอา กะสิแซวผู้บ่าวก็ให้เจ้าถือให้ สองสี่หกแปดเก้า อีกไม้หนึ่ง
เนี่ยตัวนี้เลย
น้ำมันไหม เป็น
อ่ะพอแล้ว
อื้อหือ
อยู่พูดสเราท่านผู้ชม
มาซื้อปิ้งเอ็นซอยแหน่เด้อ
มือ เฮาก็บ่ได้คอยมาแล่นโดนนะท่านผู้ชม มาอยู่แต่อยู่แต่ท้ายแท้ตัวเมืองเนาะเฮาบ่ได้คอยมา สเราให้เบิ่ง ตุก สองพัน เป็นแม่ค้ากับบอลเนาะ
อ้าวสวัสดีค่ะจุดอะไร
อืม
ซื้อปิ้งเอ็นเด้อ มึงอยู่บอลเกาะบ่ แซ่บได้ แซ่บได้แซ่บคือแม่ค้านี่แหละ
อืม มื้อนี้เฮาบ่ได้มาแล่นมาย่างนำหมู่ดอกมา
มากิน
มากินเนาะ
สายกินมากกับ
สั่งสั่งแล้วบ่ตำล่ะ สั่งแหน่
มันเก่า
สั่งว่า ตำดิบ ตำกุ้งดิบอย่างเดียว
คือสิตำไปแล้วมั้ง
เราบ่ฮู้
โอ้อีดอกคันไผมา จะมาไผ
อ๋ออยู่ในหูปากนั่นเพิ่นสิไปได้ยินนำจ้ะ
โอ้ยเนาะ จะไม่ปอด เดี๋ยวบัดผู้ว่ามากว่าจะสิจาวขาย
ฮะมานั่งทากินได้เฮาอั่น
มีไข่โดกนับได้นี่
ไข่แม่ติอั่น
แม่อยู่ไส
เอาลูกมันไข่เป็นบ่
เออ
<laughs>
ภาษา
แต่ไข่แม่แล้ว
พวกหลายอย่างคือว่า อย่าง
มาเข้ามานั่งทาท่านผู้ชมจังไหนสุกเนาะ
นั่งนั่งขานั่งขา
สั่งตั้มกับเอ่อ กับเอ่อเสียบเนาะ สุดหนึ่งตั้มสุดหนึ่ง อีกสุดหนึ่ง มานั่งถาข้าวหนึ่ง
ซื้อเป็นเงินซอยนะ ฮะ มึงมาซื้อขนมซอยมึงโดดนะ
ชิมชิมกันติ
กูเศร้าแล้วกูเศร้าแล้ว
เอาวะ
กินฟรี ใช้ไปละพันสี่ไปสองพัน กินฟรีสั่ง
ชิมก่อน
กินฟรีเอ้าอีนี่เลยอีนี่เลยนี่
เออ
เพียงนี้ก็มานุ่ม
มึงมึงมึงขายอยู่ในดนบ่
โอ้ ย
อืม
ลูกกูได้เลยฮะ
มึงขายอยู่ในดน ฮะ
แต่เขาเหีย
บ่ได้เฮียน จบเลย
ออกแล้ว ได้บรอด
เอาคือโอ้โหมึงออก
เจ๊น้อยน้ำดัง
ฮะ
เจ๊น้อยน้ำดัง ได้กับแตะได้มา
มาเลยมาเลย
เออ หาบัวไว้ได้ได้จักโตสองโต จากโลกวันนี้ก็พบพบหมู่แล้วที่กันอยู่นำกันสมัยมปลายเลยเนาะอยู่
มัธยม
เออมัธยม มา
ใหม่หมดเลยอ่ะ
พวกเขาแบบ ถึงศาสนาคริสต์ คริสต์คริสเตียน ประมาณนี้เลย ไม่ค่อยได้กินเบียร์นำกันเรากินแต่น้ำหวาน ไม่แล้วท่านผู้ชม นี่เนาะไปแล้วไปแล้ว
คนก็เริ่มมาท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็
เออ
มันยังแดดเนาะคนก็
กำลังเว้นเด้กำลัง
คนมันเข้าบ่ทันได้อันนะแต่ว่าตอนนี้มันก็ ห้าโมงกว่าแล้วเขาคนกำลังเริ่มลงมาเนาะ มันกำลังห่มท่านผู้ชม
มีแต่ผู้บ่าวท่านผู้ชมเอ้ย โหยสิมาก็หมู่สองคนก็ดี
ว่าอยู่โคไผสิได้ยินนำจ้ะ
ไอ้ก็เว้าค่อยๆนะเว้าเรื่องผู้บ่าวไปสิเว้าดัง
อืม
เนาะเออ
<laughs>
เออ เว้าเรื่องพ่อโอ้เว้าเรื่องว่าเว้าเรื่องผู้บ่าวไผสิเว้าดัง
เออ แต่สิบ่มีโทรศัพท์ถ่ายบัดนี้แหละ
เดี๋ยวจะจะสิเป็น
เอามาเอามา เอามาพี่พอแล้ว
ทำไม
มีอยู่นี่ เอามา มาแล้วท่านผู้ชมนี่ ติดตามชมน้องคำแซงนี่เด้อฝากติดตามแหน่เนาะ
บุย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 
ฝากไปเบิ่งไปชมนะ คลิปใหม่
บุย บุย แหมลูกบ่ได้ให้ น้องท่านผู้ชม
โอ้ย
ถั่วเลียนท่านผู้ชม
ถั่วฝักยาว
ถั่วเลียน นี่เรียนกันถั่วเลียน
อืม
เบิ่งสิโซจักบาทสิจุบมัน
เอาเบิ่ง เราบ่ได้มาแล่นลดหุ่นลดหยังนำหมู่ดอก
มากิน อืม
มากินอย่างเดียวเนาะ ไปทางใดก็กินอย่างเดียว
เอาตัวใดก็กินอย่างเดียว
อืม
นี่ นี่นะ
อืม จ้ำแจ่วเพี้ยหน่อยหนึ่ง
กินไปจะกินบ่เสร็จ
อืม
เปิดพัดลมนี่ได้บ่เสียบปึ้งบ่
บ่แซ่บดอก
นี่เอากิน อืม
มามาป้อนข้อยนี่คำแรก
ก่อนแกเอาปล่อยก่อน
บ่คำแรกข้อย
อะ
มันสิย่อย
อืมกินฮอดมื้อ
อืม
โอ้ อิหยัง
อืม ตัวใหม่ก็ใส่
เอาก็สิกินเจ้าก็ไปกิน
ตัวใหม่ก็ใส่
นี่อะ
ยังไงเนาะ ยังต่ำเนาะเพิ่นมา เอาเจ้าเองมันเอา
อ่ะ บ่ได้เลยนี่
อืม
น้องชายก็กินน้องชายบางนัดก็
โอ้มีมีเสริมอีกแหละ
ไม่เสริมเอาตำให้ ตำทะเลบ่ตำดิบ
ตำกุ้งดิบ เอากุ้งสด
ถ้ามันตำกุ้งสดนี่บ่
แม่ค้าใจดี แม่ค้าใจดีให้มักนัด
เพราะว่า
นี่ยังตำกูโซ่แบบ จับแต่ได้ น้องนัดบอก
อืม
คือน้ำเหล่านี้บ่เดิมแล้วนะ
บ่เอามาแต่ว่า
อยู่อันนั้นเขาด้วย
นะสิกินให้ท่านผู้ชมมากลืนน้ำลายนำ
เอาจะมาแต่ไสนี่
หึ
จะมาแต่ไสนี่
เขียนมั่วแล้วมาพอนี่
แม่นบ่บ่ว่าได้ยินกินอีกนี่
อืม
ได้ยินกิน
ได้ยินกิน
<laughs> ตายไทยสิได้นี่
ทางกินมา หึ
ไทยสิได้เจ้า
สารวัตรนะเขต
แม่นบ่บ่แม่นว่าน้องโน่บ่
บ่
อ้าว เอาก็ว่าแม่นบ่แม่น
เอาใส่ตอนลงไปใส่ตอนลงไป ตอนตัวนี้นี่กระดูก เอาตอนตัวนี้ใส่
ป๊าดคือใส่หลายแท้
หึ
ตาย
บ่หลายมันก็น้อยเดียวแหละ
เอาแต่ก็ใส่ผักเน้นผักแต่ว่า
อืม
อืมพู้เบิ่งแหน่หาเรากินกะดังไม้เดียวเพิ่นกินพู้นเบิดสามสี่ไม้เดะ
ป๊าเรื่องใหม่ดีอะ
อะหั้นเด้ อื อืม
นะ เอาจนมันเต็มปากแล้วนะใบยังหวานนี่
พู้นน่ะ ผักขาทอง
ใส่กระปุกน้ำ
อะโก๊ย
เบิดแล้วบ่
ผู้สาว
เบิดแล้วมา
<laughs> ยังแต่มักนัดหั้นแหละใส่ ใส่มักนัดมึงดู โอ๊ย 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 โอ๊ย
น้ำลายไหลอยากให้
โอ๊ย บ่แม่นเห็นผู้สาวบ่
แต่น้ำจิ้มตัวนี้น้ำหน่อยหนึง จิ้มเพียเนาะ มันมีรสชาติ
เว้าดังดังแหน่ดู
จิ้มเพียแล้วก็น้ำจิ้มหยัง
ซอส
ซอส ซอสพริกอืมใส่ลงไป
ซอส ซอสพริก <laughs> ซอสพริก
สิลมปากบ่สิลมปากบ่เนาะบัดนี้
เน้นเน้นเบิ่ง เน้นเน้น
<coughs>
<laughs> เออแม่นอิหยังอันนี้ หิวมาแต่ไสเดะ อืม พู้น หิวคัก หิวแรง
กินให้บ่ กินให้เบิ่งซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหรอก
แม่นบ่ เพราะว่าเจ้าหิวแรง <laughs>
แซ่บเลย
อืม พู้น พู้นอันนี้ก็ควักเลย
อืมครับอืม
<laughs>
อืม
ควักเลยเด้อ
เอาสิท่านผู้ชม
อืม
ถ้าบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อ
มาแวะได้เนาะ ไผที่ว่ามาแล่นมาอันนี้ มาเล่นแถวนี้ก็แวะได้เนาะ
อีกคำหนึ่ง
ผู้บ่าวผู้สาวหลายหลายแถว อีกคำหนึ่ง ว่าจักไม้ล่ะจ๊ะ
อืม
ว่าจักไม้ล่ะจ๊ะ
อันหนึ่ง
ญ้อ
เออลืมใส่มะถั่วมันนี่อ่ะ
ตายผู้สาวมีแต่อ๊ออ๊อเลย ไปเถอะผู้สาว
อ๋อโธ่ ไปแล่นก่อนข้อยบ่กินเนาะ
ไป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  แหน่ นางซัง นางเฮ็ดซัง เอ่อ
ข้อยคือโสดด้นแท้ดิ
โอ้ เกิบก็บ่วินใส่แหน่เนาะ กลางหน้าผากโลด
แหน่
แตกปั๊วโลดเด้อหั้น
โอ้ยหม้อนี่เล็บหนา
<laughs>
มือผาดซะ
ตาย มันดมปากอยู่บ่
มันสิลงบ่วะ
เดี๋ยวก็เคาะคอตายซ้ำนั่นน่ะ พู้น อันบักใหญ่หนึ่งพู้น เออ
ใส่ แจ่วเพียเนาะหน่อยหนึ่ง
เออ
ใส่ซอสพริก อืม
เกิน อือ อือ
โอ้ยอ้ายผู้สาว
โอ๊ยโอ๊ย
ให้ผู้สาวไปวิทย์ก่อน
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
<coughs>
เดี๋ยวก็ตายซ้ำ ป๊าด ผู้บ่าว โอ๊ย ตาแซ่บแท้เดะ เพิ่นน่ะตาแซ่บเนาะ อื้อหือ เสื้อดำเด้อ เสื้อดำ
บ่ได้จำพอครับ
เด้อ
อืม
เอ้ย บุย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 กล้าเว้า นี่ผู้ว่ามาอีกเลย
บอกก็เล่าอ่ะเจ็บเนาะ
<laughs>
ผมเจ็บแล้วหาคุ้มตาย
ฮอดแล้ว
มาเลยท่านผู้ชม
ท่านสามารถถ่ายอเมริกาเลย ถ่ายอัน
ทำกันแล้วนะ
อืม
<laughs> เอาสิ
ก็สิว่า
โปรโมทหลานจะหาจะโปรโมท
โปรโมทหานเด้อ
เขาจะว่าเอาอีน่าก็เคยเห็นนะ
<laughs>
โปรโมทหลานเนี่ย
อืม
ห่านนั่น
ต่าง
อาหารบุบุตรฟ้าเนาะ พุดฟ้า
บุด บุดบุดฟ้าบุดผา
พูดสเราเนาะ
อืม
สุดโมเลย
ห่านสุดโมเนาะ สุดโมไปสิขึ้นไปผุ่นแล้ว
สุดโม
มองค่อยๆ
เออกะสุดบอลหานได้หลายนี่แหละ
เออเลยทางขึ้นภูสะเลาหน่อยหนึงมา
อืม
เด้อ
นี่ห่านอาหาร
สิว่าสุดก็สุดอีหลีบ่
ฟ้า มีอาหารตามสั่งแม่นบ่
แม่นมีต้มไก่ต้มปลา
ทุก
นี่
ทุก
ทุกชนิด
เออ
ทุกประเภทเลย
มื้อหน้ามา
เออน่าลืมเนาะ
เฮ้ยบ้า
เออน่ามากินต้ม
ต้มไก่โลดแหล้ว
ต้มไก่
มาหากินข้าวนอกบ้าน
ใหม่ๆด้วย ฮะ
มากินต้มปลาเนาะ
อืมต้มปลาจะไข่มดแดง
เออ
อืม
ใส่ไข่มดแดงพอดีอีก
แจ๊กต้มไก่จะไข่มดแดง
อ้าทุก
ต้มไก่ ได้หลายเนาะ
มื้อหน้ามื้อหน้า คิดว่ามีแต่ดำแหละ มาเบิ่งมื้อนี้เบิ่งป้ายโอ้
อาหารตามสั่ง มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย
ตำบัก <laughs>
อาหารการเสียเบน
ขายทุกอย่าง
โอเคเลยเนาะ
แต่ว่าบ่
อาหารประจำนี่แหละ
ข้อยโชว์กล้องซื่อๆ อืม คำคำมากผู้บ่าวผู้สาวผู้ใดใช่ปะ
มีคน
ลืมว่าซักเสื้อขาว
อืม
จั่วจั่ว
ว่าสิซักเสื้อขาว
อืมแซ่บบ่
อืม
ว่าสิซักเสื้อขาว
เดี๋ยว
อืม เออกินเอากินเอาเนาะ
ว่าสิมาแลนบ่แลนบ่ได้เด้อมื้อนี้
เสื้อผ้าพี่ดังนะ
ขัดท้อง
ดังนำเลย
ขับท้องก่อน
อืมนั่นนะ
อืม เพลงเนี่ย
แดนมีแต่สิออกคืนเบิดแล้วเด้
บางใจเขาบ่อยต่อ เอ้ามันเพราะว่าเป็นน้ำผาพี่ดัง
หยุด
เป็นน้ำผาเป็นนางยี่ในนั่นคือกันล่ามพี่
เวียดว่า แม่น
แล้วว่าใส่อะไรแล้วว่า
มันค้อนมันของเวียดน้ำยำแห้ง
อืม
เอาแล้วเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สิได้เมื่อแล้วเนาะโอ้สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะ <laughs> หน้าแต่ละคน จะได้
ยิกซิวหน้าเป็นแปะ
ข้อยนี่บ่ได้ยิก
จะได้กลับเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่กินแล้วเราบ่ได้ไปแล่นต่อเนาะสิกลับ
เออก็ขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
ไปขับท้องขับท้องนั่งตานั่งตาย้อนเลยเมื่อนอน พอสิมาแล่นมากินแล้วก็เมื่อนอน ไป
เอาเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สิขึ้นเทิงเนาะ ฝากไปเบิ่งในคลิปอ้ายคำแสงเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรานำแหน่เนาะ บ๊ายบาย